ครับสวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ยังอยู่ที่ร้านตี๋ใหญ่ชวนชิมนะครับ ตรงวังหลัง ร้านเล็กๆในซอย แต่ว่าดังมากครับขายมากว่า 50 ปี มีเมนูหนึ่งน่าสนใจนะครับ ก็คือทาโร่คั่วไก่นะครับ ที่ผ่านมาเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีเส้นใหญ่เส้นเล็กแต่ว่าอันนี้เป็น
ใจแล้ว เข้าใจเลย
เส้นทาโร่นะครับ เอาเส้นทาโร่เลยทาโร่ฟิชโชอะไรพวกเนี้ย
โพดใส่เนย
มาผัดมาทำคั่วไก่
ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึง
มีไก่นะครับมี
ให้หวานจะแล้วมันจะได้
ปลาหมึกนะครับ
แล้วก็ปิดไว้
ลองกินดูครับ โหปลาหมึกอร่อยมากเลยครับ นี่ก็ขาย 60 บาทนะครับ ในร้านเนี่ยเข้ามา ตรงนี้ไม่ไกลก็ จะลึกลับหน่อยแต่ถามว่าตี๋ใหญ่ชวนชิมนะครับ
เข้าใจมากเลย
มีร้านเดียวไม่มีสาขาอื่นนะ ทาโร่ครับเส้นทา ก็ได้เหมือนกันครับ รสชาติเต็มรสชาติดี แล้วก็ให้รสสัมผัสที่ต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวปกติ ก็เป็นไอเดียไม่เลวนะ อันนี้มีเครื่องปรุงครับ แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเพิ่ม จ่อย ไอเดียดีครับทำ ถ้าใครอยากลองทานอะไรแบบนี้นะครับ ก็ แวะมาได้ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหอยทอดด้วย
ยานะ
แล้วก็ เมนูสุกี้นะครับ มีหมี่กระเฉดด้วย แล้วก็มีผัดไทย ถ้าชอบผัดเส้นเนี่ยต้องมาร้านนี้
คั่วได้จนกรอบเลยอะ
ผัดเส้นหอยทอดนะครับ
อันนี้ลองดู
เออ
work ครับ
ก็เหมือนข้าวโพดไทยมั้งข้าวโพดนึ่งเนยแต่ของเขาใส่กุ้งแห้ง
เนี่ยเขาคั่วได้จนกรอบเลยเธอเรารู้แล้ว
ใช่ฮะ
เรารู้คั่วได้จนกรอบเลยอ่ะ แล้วกุ้งแห้งมันก็จะกรอบแล้วนี้เข้าเนยแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย
เอา ครับใช้ไฟแรงๆหน่อย ครับ พอดีคุยกับ พี่เจ้าของร้านเขาครับเรื่อง ข้าวโพดคั่วเวียดนามนะครับพอดีแกก็สนใจเรื่อง YouTube เรื่องอะไร ดีมาเห็นแกทำเรื่องข้าวโพดอยู่นะครับ ก็เลยคุยกัน แปลกครับความแปลกระดับสุดยอด ความอร่อยก็โอเคนะ ก็ มีคลิปหนึ่งผมรีวิวเรื่องหอยทอดไว้นะฮะ ก็แยกกันไว้จะได้ไม่ยาวนะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ร้านตี๋ใหญ่ชวนชิมนะครับ ตรงวังหลังศิริราชครับผมสวัสดีครับ